เชโน่เป็นยังดิคือเต็มเลยเนาะเครื<ด>่องคายบ่น้งองบ่อันนี้เป็นเก๋องอันเสื้อเก๋งและ้วกะ็สายพี่ได้ก็มาไว้นี่เออเพิ่นบ่ไดหรับซื้อบ่ซะหับซื้อวันนี้ก็มาบึกมาบุกถึงงานบรง,งที่ทำงานของน,องน้องเลยน่หม่นเนาะ <c oughs> คือบูอยู่หนาห่านน้องหล่าไม่ไม่ยังอยู่ไหนหนาห่านอ่ามาเก็บเพิ่งอืเก็บสตอกเกือบยังไหวโดยอันนี้เป็นแบบว่าคล้ายๆมันโกดังเก็บบน้องหล่าโดยไหมอ่โดยโดยตอนแรกใชไปพุ่นอยู่บ้านเม่ตอนแรกไปพุ่นแต่ว่าตอนเช้ามาไว้บ้านนี่มาเก็บสตอกข้าวก่อนตอนว่ายก็ออกหนาห่านเนาะจะค้นขายอยู่ร้านเพิ่นอยู่ร้านพนักงานเม้นสี่คนแล้วก็ใส่ที่สคนโอ้ถือว่าคนงานได้เลยงานนี้แสดงงาน บริษัทใหญ่เติบขายเติบเนาะน้องแรงเฮ็ดงานที่นี่จักมื้อเลยฮาก็ได้สี่มื้อนี่สี่มื้อนี่สรุปแล้วงานกล้องเนี่ยมีได้แม่นบ่ได้แต่ว่าเปิดวันศุกร์ไม่ได้ก็เลยไปก็เลยเงินเป็นรายเดือนบ่น้องล่ะอยู่นี่จะเป็นรายเดือนบ่โดยแมนนี่ก็ให้เทปเพิ่นเอาเงินเป็นเดือนเนาะน้องเนาะเขื่อนวาแบบเป็นเป็นอาทิตย์บ่แม่นบ่เป็นเดือนเดือนเท่าไรน้องล่ะเดือนหนึ่งล้านหกหนึ่หก บ่มีโอมีหยังยังบ่เอา2ล้านเนาะกินกินอยู่เด้เนาะกินอยู่นําเพิ่นเพิ่นเข้า2โมงเลมงอยู่นี่อ่าเท่า7:00นเลิก6:00นอน้องหล่ไปนอนเฮดุงบ่ไปย่างเข้าไปบ่หรือว่าสิรถย่างอืมบ่ได้ไกลปานดติน้องล่ธรรมดาเนาะไก่กว่านี้เฮาก็เคยย่างได้เนาะได้จัก2-2กิโลนี่บ่อืทางหลักบ่เนาะ ประมาณนั้นกรเปใเลยสองกิโลนึ่งงามไปหวันสองกิโลใบเยสกิโลหนึ่งานน่งกิโลกาซีวยุ่งเยน่งานยูนีโอเคอยู่บนน้องล่ะโอเคอยู่เป็นกับได้ห้ายบ่เจ้าของห้านี้คนลาวคือกันบนนาะคนลาวคือเดียวโอ้่าคนลาวคือเดียว้าว่าทั้งน้องคนแต่ว่ามีรถแบบรถแท่านถ้าะรถแ่าดีสุดที่เป็นบนน้ะ ปรถจักรยานในบัานได้เนาะไดการนนี้รถจักรยานเพื่อพาดีสิสะดวกเนาะไปมาไครกวนยางแม่เนาะแม่ทีมกันเลยคู่มือในย่างเราไม่ขื่อแต่ยังน้อยเนาะแม่นักไปบดทองดินสาวผู้ไทยย่างเลาะทางข้าวบนแนมบ่านทองมีคนแนมมันงามปนิดเราะแนมเนาะแนมเยอะแต่เราไม่ได้แนมตาเพิ่นย่างอย่างเดียวหรือยางออกมาแล้วเอา ้าคตาไม่เหนอย่างอย่างเดียวเมย์มาดงนีเอมเวาอย่างเดมลเปิดห้านตอนเช้านี่ไร่ะเจ็ดโมงค่งเจ็ดโมงคร่วนนองนี่ตอนมาแต่เจ็ดโมงคนแล้วเนาะตอนตอนเช้ามากินข้าอยู่พี่บ่ะเยเออือว่าโอเคได้สนิลเนยถือว่าเมื่อกินข้าวแรกเมื่อนเหือนกนเช้าตอนเที่อะไรกินน้ำห่านเลยเหเลิงานได้่หล่ะเลิกงานกะ ยางมือแล้วก็กินเขาได้ลุงในการหกโมงในการหกโมงแรงหกโมงแรงที่เบอร์แล้วก็ให้แรงง่ายล้ก็กินอยางเงนลุงเลยคืองานนี้โอเคมันบอก้าให้ออกนี่ออกบ่ ทำไม่ออกะนแย่แล้วว่ายูนีคโอเคอยู่โอเคแล้วเนาะสบายใจสบายกายเนาะเพราะว่ายูนี่ก็คือว่าคนโล่งเนาะหลังๆเนาะเนก็ไม่ได้คุมแล้ววเนาะนอกจากว่าแบบมีงานทีแบบเงินเดือนเท่ารายกว่านีเนาะทำรองรับงานไม่พอนี่ไม่ได้แบบนี้เด้รองรัดินทุทรัพย์อย่างไ้บุญวายคนกันล่ยอยู่ในงานเนาะพ่อนแ่ชิมทีได้องบมีลาเป็นเวลาในทรัพท์ ได้ยำลูกค้าไม่เ้าวกันดิห้ามวางก็ดิได้แมนเนาะถ้าเป็นลูกค้าเราต้องหาลูกค้าเนาะโอเคได้งาน้ายากได้งานมีตรงไหนอยู่เลยวันนี้น้องจิน่กันตายด้วยต้องมาค่ะแบบเปลี่ยนใจไปแบบอื่นแบบจักที่ปลายใจนอนเนาะบางทีไปแบบมันบอดสุดวัคืออยู่นี่ยด้านนี้ให้เราทำถึงสริงก็เดือนถือขึ้นเลี้ยงเข่าเลี้ยงอย่างนั้นรองหลานเนาะตอนเช้าตอนเที่ยง ຊິເດີນມັນກໍໄດ້ຮັບທຸກ់ທຸກສ່ວນເນາະມີການຫັດຜ້າຍັງຫັ້ນນະໂດຍຢ່າງໄດ້ຫຼ อย่ามันเนาะก็ยังน้ำมันไอีกออกกําลังกายไปน้ำเอม่าประห <fu> ยัดค่าใช้จ่ายคือว่านี่ด้วยออกกําลังกายไปน้ำเจอกันสี่เหมยได้เนาะหนึ่งอย่ามั่นต้องการคอยเก็บคอยโฮมไปแหละน้องเนาะด้วยต่อไปอาจจะพ่อขารถจักรยานก็ซื้อปั่นเอาปั่นจักรยานเอาเก็บได้ก็ประมาณสามเดือนสี่เดือนก็ได้เนาะด้วยด้ย S <S <an> <t rio> เดี๋ยววั้เงินเดือน,นสิยวปากมาให้แม่บ่หรือไดเนี <c oughs> ้ย่ยนี่าน้ำมันโดยไถน,นาลำนาเนาะคือส <c oughs> ิ่งมีด้กลับบ้านแล้วมันเนาะในเวรัยดูไม่ได้กลับเนาะส่งเงินไปแล้วเน <c oughs> าะว่าเพื่อจะเป็นไพ่เชโน้ย่างเนาะมาี่บี่ไปหาพี่แล้วเนาะน้องหล่ะเนาะหรือว่าเป็นไพ่อยู่ฝังไทยพ่บนเด้เนาะเป็นอะไรถ้าเป็นไพ่ฝังไทย ทางไม่ใช่พงไคมันบอกอ๋อแสดงมันใจติมร้อยมากกว่าทางไคบ่าว่าคนไทยนะครับจะได้ถึงมื่นเนี่ยยังลมหรือว่มีบ่าคุณลมถึงมื่นนี่ยถึงมื่นนี่เริ่มบางๆไปแล้วเริ่อมบางๆจังใดน้องว่ะสาเหตุอะไรคือบางน้องมันมีเวลาตอบคนด้วจังไดไม่มีเวลาตอบเบ่าวช่วงไม่เงี้ยน้องเอ๊บๆแล้วเนาะบุกคือช่วงไม่ไม่แล้วเนาะอีกอย่างก็น้องก็หาการได้งานเห็ดเนาะันไปติดโทรศัพท์กับหัวหน้ชิติเนาะเนาะเดี๋ยวเพป็นกบบโอ้บอก่านอ่ได้เห็ดงานยังไงเนาะ กับงานกัยังมีอยู่ที่ประเมินมีอยู่อือนั่นแหละเฮาก็อาศัยลมคนที่เข้าใจเฮาเนาะเออเฮาก็มีงานคนที่เข้าใจเฮาคนกันที่ลมเฮาต่อหั่นะเยเเพิ่นก็ว่างเพิ่นก็ลมบนี้ถือว่าเพิ่นก็มั่นใจเนาะเิเบิ่งขาูว่าน้องเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเนาะเพราะว่าเขาเียกเํางานกัเป็นน้องคนนี้เฮ็ดตามใจตเงบ่ได้แท้เนาะตามคําสั่งเพิ่น ตามคำสั่งเตามนาทีมันหลอนรือเ่าอันีการแบ่งงานต้องเ็ขตมันซ้ำเร็จเนาะก็คือว่าเฮานี่เอาแหงแหลกเงินเนาะเฮาจะได้มีเดือนเปิดเงาต้องเ็ตงานเปิดทีดีอดทนวะขยันสำหรับเก็บเกลือกขอกล้องเรื่องมาจากไหนอันนี้นะอันนี้มาเก็บเฟืองเฮาแก๊สเก็บแก๊สเก็บเขาแก๊สได้เสียเอาไปนาฮานบ้างันนี้เปลี่ยนปีบนขายส่งบุน้องหรือเป่าขายนาฮานโดยเฉพาะ มีคนมาซื้อบบไยกันแต่ขนาดจะทรงยู่ดอกเนาะเพราะว่าเป็น้านย์ไง่แต่ว่าเครื่องที่ไปที่มานี้มา่ไหะมาแต่จีมาแต่จีปะ่ง่จี่จีนก็อยู่ไทยได้จต่บางีปนโมฮูแต่ฮันฮัอโมฮูราด้เอกฮ่นอะไร้อมูลซนนีแล้วเออก็คคาดีอยู่บนน้องเราแต่ละเมือนนะคาดีพอได้รื่อยๆเนาะมีสาวอุทัยมาสมทบแห่งน้ห่นดีแล้วเนาะดีอย่างหนึ่งัเก่า ถึกเด้บางทีก็มีปูสั้นลดราคาไปเนี่ยลงออกน้ำมาไปอะไรนะไปช้อปปิ้งกันท่านึงวันนี้ฮใช้อปบด้วยเพราะว่าผู้ว่าน้องอันเซโนมาขายเอย่างนี้วันนี้ในเจ้าของการทั้งทีมงานกับรีวิวใหม่ที่ห้างเป็นอะไรเนาะด้านห้านี่ยซื้อยังน้องซื้อยู่แบบวิธีขายเพิ่นแนะน้ำไปไดนเนาะวิธีขายเครื่องแบบมีลูกค้ามาลูกค้าไปไหนกลายไปไหนมาแนะน้ำไปไหน เจ้าขายก็คือไปได่รดูถ้าพิ่นเข่ามาว่ะถ้าพิ่นเข่ามาแลจ้ะขายถ้าพนเ่ามาแลครับไปํามเพิ่นเนาะเพิ่นเบิ่งเกือบนีพิ่นอาจจะราคาเนาะสีนี่ราคาเท่านั้น่นี้เนาะผู้ันบอกราคาเกือบแต่ละคู่ในจำเลยน่่างคู่บางคู่นเลยงงเขาไม่เนาะอยู่วันจะไปกันสีผู้มันเลยเพิ่นไม่ได้ติดราคาใบ่ปะจ๊ะไม่ผู้พันต้องได้ทำวหน้าไปน้ำอยยังเราผู้แลือใครรีไปเลยอย่างนั เลยไปเลยวันนี้ใช้ทีมงานที่เดวะคือว่ามาในวันนี้กับบ่าเสด็จนี่ยังมาผ่านน้องคนน่ะวันนี้มีข้าวดีอย่างไรเนาะข้าวดีอย่างนี้เนาะเป็นทางพุลละพ่อลูกเปนทางยุโรปเลยเนาะยุโรปเลยวันนี้เคยได้ยิน่ะบ่าวเสด็จเคยได้คุยบ่คุยอยู่เป็นว่าเป็นปุญญาใจดีแหละเนาะคือว่าเห็นน้องเชโนเป็นผู้ที่ว่าพูดจาเพาะวันนี้เราาติดใจพุทธามวนแบบ ใส่ภาษาท้องถิ่นที่ว่าม้วนชื่นนะนะเพื่อนชมหังกันเนาะเลยมีความดีดูสงสารภาษาพุทไทยเนาะกเลยไฮโบเซิร์ตนี่มาเป็นสะพานบุญให้เพื่อนเนาะคือวันนี้โบเซิร์ตกัมาเป็นสะพานบุญตามที่ไอ้เพิ่นแนะนํามาแหละเนาะได้เอาเงินเอาคํามาให้ยทางน้องเซโนเพื่อนเซโนหนึ่งเนาะน้องเซโนยีใจแล้วบันเนี่ยยิ้มหูฮุบเลยบันเนี่ยรุ่นรุ่น ทำงานเมื่อยกัแค่แน่หนอพี่น้องหน้าก็คุยในผลว่าทำงานเนีุยพูดบอกว่าผลมีนาง้ันใหม่มำงานเนี่ยผลบริบอกเลยเนาะแสดงว่าผนสะไให้เลขเมือนเกินพู้ท่างก็บอกสื่อือบอกสุดสะไบเลยว่ะคือแสดงว่าถามมาในสายบุญหรือคือแบบคนบริโบริจีนบอกอันนี้ไอ้คนว่ากับโแมนว่าคือจะอืนเนาะนเนาะนี่อืนว่าช่วยเรือเป็นคนใหญ่เจีช่วยเรือนอก ก็โมได้คืน่ด้คืนน่องเนาะก็ซ้ำเงินเดือนน้องอ้อเนาะพอได้นโมได้ซวยเรือน้องได้ชิ้วชิ้วชิ้วกินสามโดยโดยมีเงินเลือนน่นแหละก็คือคลิปก้อนกับเพื่นว่าแม่ให้เงินมาเนี๊ยสองแสนสองแสนน่ะเนาะทำงานเลยคืนนึงหลักกันเลยฝากเงินมาให้สองแสนเพราะว่าทั้งค่ารถค่าอยู่ค่ากินเน่องชิ้วชิ้วเงินฝากเงินมาให้อยู่เจ็ดแสนกี่เี็นอ่ะเป็นอ่ะโมเสดเกษตัยโควอนุญาตมอบให้น่องมอบให้น้องเพื่นเนาะโดยโ มีใจตื่นเต้นตื่นเะนได้ไหมไม่ยากไปพอให้เพื่อนด้วยกใจทั้งอายเพื่อนโคอยู่ดีมีแห้งเด้อการงานจริงไหก็พอคนจะเดินเรื่องเฉน้องหนักอธิกาน่หนเนาะันละกเนาะน้อขอให้เพื่อนมีท่มีแห้งอะไรน้องเนาะตือมาหายมือนี่เจ็ดแสนจากขอให้ได้เงิน ไล่เข่าี่เข่าทั้งเขึ้นนนั่แหละเนาะไล่ขึ้นกว่าเก้าคนเลยทำคนต่อไปเนาะสำคัญกับความสุขภาพแข็งแรงปัจจัยภูมิพ้เจ็บอะไรเนาะที่ว่าไปทำเลือดคนนี้จะเสกิดขอให้เกิดมีแค่ไอ้เพิ่นทางส่วนตัวแล้วรอบครัวเนาะโดยโดยอืมเป็นได้นองละดีใจปะโดยดีใจโอ้สิบอกแม่อยู่ป้นี่มีเอฟซีฝากเงินเลยบัววัวฝะบังโมได้เนาะน่ะ เจ้าก Re ็เห็นอยู่ว่าเจ้าออกคลิปแบบนี้นะวเห็นก็เคยบอกว่าเปิดฟังอยู่เนาะคือแต่ไม่ไหวบอกบอกไ่ได้เอาไปติดตามแม่บอกทางแม่นล้ได้เข้าไปติดตามเบิ่งทังแน่บ่แม่ยังไม่ได้โทรศัพท์แต่ว่าเบิ่งโทรศัพท์อ่ามีเลื่อนเห็นเลื่อนอย่างมาแรงเนาะแต่ว่าแม่ยังไม่ทันได้โทรศัพท์ส่วนพี่น้องอยากติดต่อหาแม่ต้องติดต่อทางไอ่บ่โดยแม่โอ้คือน้องๆแบบถือฮอดแม่คือฮอดพ่อเดี๋ยวต้องได้โทรหาไอ่กับขอคุยกับแม่กับพ่อ กินไแล้ละซื้อโทรศัให้แม่อกามือจ้างดำหน้าเอ๊อยังเป็นจ้างดำหน้าัแมด้นอนห้าถนองชิโน่บ่ได้บ่ได้อยู่หน้าต้องหาหน้จ้างให้วันเทจางดำหน้าเต่บ้านนอจกตะเก้าเอวันลวเนอคือปีกายวันลาเเนาะอีนี่ก็เต็มยนึงเสหาพุจักเนาะ ทีนี่ก็สิประมาณแสนเลยว่าแสนสิบแสนซ่าคันนึงเนาะถ้าว่าดำก้อนมูอาจจะอยู่ที่มงแสนแต่ว่าดำที่กลางๆคนดำลายอะไรพวกนี้คือแบบว่าลายคนจ้างเนาะแม่ลายคนจ้างเนาะอย่างอีกคืออย่างคนงานกันนะแม่นั่นเลยอ้าวพยายามหาเงินหลายๆมือจ้างทำหน้าตัวทางน้องเชนน้่งไปอยู่เป็นหน้าในแม่แล้วแบนี้ยล้วเงินจ้างไอ้เพื่อน ดูดูกรเป็นตาฮัตตาแพงเนาะนิ่อย่างงี้งามนิ่อย่างานตลอดเลยเพิ่มแบบคนขยันมันเพียรอีกมันทำงานทำการเนาะเขียนนาฮักอีกขอกระมวนปิดภาษาภูไทภาษาภูไทบำมวนเลย ยืนจับกล้องไลยกันมื่อยในนอแบาตเลยเนาะมีแต่นอกมีแต่อยากให้น้อนคนไปเหตุงานต่อเนาะโดยเวลาน้องเพนคนกันโดยนานเลยเนาะโดยนา้องคนหนาเพคนคือว่าเนาะโดยน้องคนหนาเิคนคือน้องก็ได้เหตุงานประจำมาเลยพี่น้องโดยโดยโดยพระพุทธมีงานเด็กสัมภาษณ์หรือว่ามีงานมามอบก็ได้ต้องอนุญาตขึ้นก่อนเนาะอนุญาตจากพระดาโดยจะของห้านอะไรเนาะคือวันนี้เราก็ได้อนุญาตจาของห้านเป็นที่ห้อเแล้วแหละโดย เอาน้องมาลมกันอยู่ทางนอกปีกมันเนาะชิพานาี่เนาะได้พี่ชิพานาทีือว่าตอนนี้การชมมาพ่าขวนเลยเนาะโดยโดยลาในโอกาสนี้เลยเนาะโดยไปพบกันในโอกาสหน้านาะครับโดยโดยสบายดีเด้อ